ร่องแก้มนะคะร่องแก้มเคยทำอะไรมาก่อนไหมดูกระจกนิดนึงนะคะ
เออ
ทำไมถึงอยากเสริมนะคะ
มันแก่ดูแก่
อืมเคยคิดที่จะเติมฟิลเลอร์หรือว่าเติมไขมันมาก่อนไหมคะ
ก็คิด
แล้วเราเราเราได้ลองลองเติมดูก่อนไหม
ยัง
ฟันนี่เคยจัดหรือว่าเคยทำถอนฟันตรงไหนไหมคะ
ไม่ไม่ถอนจัดอย่างเดียว
ไม่เคย อ่าจัดกี่ปีคะ
สองปี
สองปีหนึ่งครั้งเดียวเนาะครั้งอ่าเอาถอดเหล็กออกไปนานแค่ไหนล่ะคะ
ก็ นานประมาณสามสี่ปี
นานแล้วเนาะ โอเคแล้วร่องแก้มมันเริ่มเห็นชัดขึ้นมาได้กี่ปีแล้วคะ เพราะว่า <laughs> มันมันชับค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเนาะ
หลาย ใช่ใช่หลายปีอ่ะ
มันมีตั้งแต่ทีแรกเลยไหมคะเนี่ยหนูมาให้ดูรูป รูปมันค่อนข้างจะเยอะนะอ่า
นาน
ตรงร่องแก้มคาดหวังว่าจะได้ความเต็มขึ้นมาประมาณไหนก่อนดีกว่า
ก็แบบดีขึ้น
แบบไหนเลยอะคะ
ไม่อืมดีขึ้นกว่าเดิมไม่ต้องแบบว่า
เดี๋ยวมาให้ดูซิลิโคนร่องแก้มนิดนึงเนาะเพราะว่าร่องแก้มเนี่ยมันมีองค์ประกอบสองส่วนนะคะส่วนแรกก็คือตัวกระดูกกระดูกตรงนี้ฟันกระดูกที่เราจัดฟันนะคะที่มันฝ่อไปเนาะมันก็เลยเป็นแอ่งอันที่สองก็คือหน้าผิวหน้าที่มันหย่อนคล้อยลงมาทำให้เป็นรอยพับอันนี้เขาเรียกว่ารอยพับเนาะส่วนร่องแก้มคือตรงนี้ที่กดลงไปแล้วมันเป็นบุ๋มๆตรงนี้ค่ะ
แบบว่า
เนาะเวลาเราเสริมซิลิโคนร่องแก้มมันจะได้ตำแหน่งมันจะไปทดแทนแต่กระดูกที่มันบุ๋มกระดูกที่มันฝ่อไปไม่ว่าจะสาเหตุใดๆก็ตามอันนี้คิดว่าน่าจะมาจากการจัดฟันทำให้กระดูกตรงนี้เขาเรียกว่ากระดูกรอบๆรอบๆอ่า รอบๆจมูกเนี่ยมันฝ่อนะมันก็จะเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้มันจะตื้นขึ้นเนาะ แต่ว่ารอยพับเนี่ยจะต้องใช้วิธีอื่นค่อยเข้าช่วยเสริมนะคะ รอยพับร่องแก้ม เพราะมันเป็นเนื้อที่มันห้อยลงมาตรงนี้ต้องใช้วิธีดึงนี้ให้มันตึงขึ้นไปไม่งั้นถ้าเติมให้มันเต็มมาขึ้นมาอย่างเดียวมันไม่ได้ช่วยทำให้รอยพับหายนะคะเดี๋ยวมาให้ดูกระจกก่อนก็ได้ อันนี้ถ้าเติมเต็มมามันจะไม่หายแต่ถ้าเราดึงแค่ตรงนี้แค่นิดเดียวเห็นไหมหายละ มันเกิดจากเนื้อตรงนี้ที่มันห้อยลงไปค่ะเขาเรียกว่าใบหน้าช่วงกลางตกเนาะ
คือเราแก่แล้วใช่ไหม
มันอันนั้นเป็นอีกปัจจัยหนึ่งแต่ว่า
แล้วก็เรานอนทับหน้าตัวเอง
ส่วนหมอหมอว่ามันมาจากไอ้ผิวหน้าที่มันหย่อนคล้อยมากกว่าส่วนใหญ่แล้วหลักๆเกิดจากการจัดฟันสังเกตดูจัดฟันคนไข้จะมีร่องแก้มกับขมับตอบขมับตอบอ่าร่องแก้มตอบแล้วก็ อะไรนะตรงเนี้ยใต้ใต้โหนกคิ้วเห็นชัดตรงนี้จะเห็นชัดตรงนี้จะตอบตรงนี้จะตอบแล้วก็ตรงนี้จะตอบอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะของคนไข้ที่จัดฟันนานๆหรือว่ามีการถอนฟันร่วมด้วยอะค่ะ เนาะ ก็การแก้ไขด้วยการเสริมซิลิโคนนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่พอจะช่วยได้แต่ไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดเนื่องจากเหมือนที่หมอบอกนั่นแหละปัญหาร่องแก้มมันเกิดจากสองส่วนส่วนที่เป็นผิวที่มันห้อยแล้วก็ส่วนกระดูกที่มันทรุดซิลิโคนมันช่วยได้แต่ตรงส่วนกระดูกที่มันทรุดเนาะส่วนผิวที่มันห้อยอาจจะต้องใช้วิธีดึงหน้าใดๆก็ได้ไม่ต้องผ่าตัดหรอก Thermage Thermage ก็ได้ร้อยไหมก็ได้หรือว่าจะลิฟต์หน้าด้วยวิธีใดก็ได้มันจะช่วยเสริมซึ่งกันและกันนะคะ มีแพ้ยาแพ้อาหารอะไรไหมคะ ไข่ขาวถั่วเหลืองไข่แดงกินได้หมดเนาะครั้งสุดท้ายที่ทำศัลยกรรมนี้ทำอะไรไปคะ
ทำ ปาก
ทำตาไม่มีแพ้ยาชาเลยนะคะ ทำนานหรือยังคะ
ประมาณสอง ปีค่ะ
โอเคมีแพ้ยาฆ่าเชื้อตัวไหนไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลยโรคประจำตัวมีอะไรบ้างเอ่ย
ไม่มี
ไม่มีเลย เดี๋ยวมีแผลอยู่ในแผลร่องแก้มจะอยู่ในปากประมาณสักเซนหนึ่งอยู่บริเวณฟันซี่ที่สองอะค่ะฟันฟันเขี้ยวเหนือฟันเขี้ยวขึ้นไปนะคะเนาะก็เป็นไหมละลายปล่อยให้มันละลายเองช่วงแรกๆมันจะรู้สึกตึงๆนิดนึงตึงๆแล้วก็รู้สึกหนาๆบริเวณขอบปากเป็นจุดๆๆประมาณสามเดือนสี่เดือนมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หายสนิทแล้วก็เวลายิ้มช่วงประมาณอาทิตย์แรกมันอาจจะรู้สึกว่ามันมีก้อนหรือว่ามันรู้สึกติดๆขัดๆนิดนึงนะคะรอประมาณสักอาทิตย์เดียวก็หายละค่ะเนาะ ตอนนี้กินวิตามินอาหารเสริมอะไรอยู่ไหมคะ มีไหม <laughs>
งดไปแล้วใช่ไหม งด ต้องงดกี่วันคะ
เออกินตัวไหนอยู่คะ
กินพวกคอลลาเจน
คอลลาเจนโอเค ก็หลังทำบ้วนปากด้วยน้ำเย็นบ่อยๆจะช่วยยุบบวมได้อย่างรวดเร็วนะคะต้องเป็นบ้วนปากนะประคบประคบก็แค่ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่าหลังจากนี้อีกเจ็ดวันให้บ้วนปากให้หาน้ำเย็นๆนะคะน้ำดื่มก็ได้น้ำอะไรก็ได้แช่ตู้เย็นไว้เลย นึกขึ้นได้บ้วนนึกขึ้นได้บ้วนทำให้ช่องปากมันเย็นแล้วก็เป็นการล้างเอาสิ่งสกปรกที่ไปติดอยู่ตามซอกซอกรอยไหมจะช่วยได้เยอะแผลจะแห้งสนิทเร็วเนาะและอีกสองสัปดาห์หลังทำเดี๋ยวหมอนัดมาดูแผลอีกทีนึงนะคะ เนาะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างซิลิโคนแต่ว่าซิลิโคนที่ใช้จะเป็นสีขาวอันนี้เป็นรูปตัวอย่างที่หมอทำออกมาให้ดูเฉยๆก็
หนาขนาดนี้
น้อยกว่านี้นิดนึงบางคนก็หนากว่านี้แล้วแต่คนแล้วแต่คำดูว่ามันหนามากน้อยแค่ไหนก็เล็มๆกันไป นะคะอ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งเวลาร่องแก้มเวลามันเข้าที่แล้ววันด้วยเนื่องจากว่ากระดูกของแต่ละคนมันจะบุ๋มไม่เท่ากันนะด้านขวากับด้านซ้ายเวลากระดูกวางซิลิโคนมันจะวางแปะกับกระดูก เวลามันแห้งเต็มที่แล้วว่าบางอันอาจจะสูงบางอันจะอยู่ต่ำขึ้นอยู่กับกระดูกที่มันทรุดไปไม่ต้องกังวลเอาเป็นว่าเวลาเรามองอย่างเงี้ยให้มันตื้นขึ้นก็พอละนะคะแต่ว่าถ้าคำๆเราจะรู้สึกว่ามันไม่เท่ากันปกติเนาะ <laughs> คนไข้ชอบถามหมอต้องบอกไว้ก่อน
อ๋อ เวลาแห้งเลย
เออ มันแห้งแล้วพร้อมนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปย้ายไปทำห้องโน้น
ค่ะ